สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อเนื้อหาของคลิปใน YouTube คลิปหนึ่งครับจากช่อง Half as Interesting ที่มีผู้ติดตามกว่า 2,400,000 คนได้ทำคลิปในหัวข้อทำไมแทบทุกเมืองในสหรัฐอเมริกาถึงมีร้านอาหารไทยซึ่งเนื้อหาในคลิปก็แปลเป็นไทยได้ดังนี้ครับ ร้านอาหารไทยสำหรับคนอเมริกันแล้วไม่ต่างจากแอปเปิลพายที่ถึงแม้ไม่ได้มีต้นกำเนิดที่สหรัฐอเมริกาแต่คนอเมริกันต่างก็ชื่นชอบ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีร้านอาหารไทยที่อเมริกาแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือจำนวนของร้านอาหารไทยที่มีอยู่มากมายที่อเมริกา ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีชาวเอธิโอเปียอาศัยอยู่แบบถาวรราวๆ 300,000 คนแต่มีร้านอาหารเอธิโอเปียเพียง 500 แห่งหรือคิดเป็นสัดส่วน1ร้านอาหารเอธิโอเปียต่อชาวเอธิโอเปีย 600 คนในขณะที่คนไทยที่อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแบบถาวรมีประมาณ 300,000 คนเช่นกันแต่กลับมีร้านอาหารไทยที่อเมริกากว่า 5,452 แห่งหรือคิดเป็นสัดส่วนร้านอาหารไทย 1 ร้านต่อคนไทย 55 คน เมื่อเทียบกับชาติอื่นแล้วถือว่ามีจำนวนร้านอาหารที่เยอะมาก และหากเปรียบเทียบกับชาติอื่นๆอีกเช่นชาวอินเดียที่มีอยู่กว่า 4 ล้านคนที่อเมริกาแต่มีร้านอาหารอินเดียเพียง 5,000 แห่งหรือเทียบเป็นสัดส่วน 1 ร้านอาหารอินเดียต่อชาวอินเดีย 800 คนส่วนชาวเม็กซิกันที่มีอยู่กว่า 36 ล้านคนในอเมริกาก็มีร้านอาหารเม็กซิกันอยู่ประมาณ 54,000 แห่งเทียบเป็นสัดส่วนได้เป็นร้านอาหารเม็กซิกัน 1 ร้านต่อชาวเม็กซิกัน 667 คนหลายคนตั้งคำถามครับว่าทำไมถึงมีร้านอาหารไทยจำนวนมากมายขนาดนี้ในประเทศสหรัฐอเมริกาคำตอบของใครหลายคนนั้นก็จะบอกว่าเพราะอาหารไทยนั้นมีรสชาติที่อร่อยและถูกปากชาวอเมริกันซึ่งมันก็คือคำตอบที่ถูกต้อง แต่ก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญเช่นกันคำตอบก็คือรัฐบาลไทยนั้นมีส่วนช่วยในการส่งเสริมและสนับสนุนให้อาหารไทยแพร่หลายไปทั่วโลกสิ่งนี้เริ่มตั้งแต่รัฐบาลไทยสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่ต้องการสร้างเอกลักษณ์และสร้างความภูมิใจของประเทศไทยและทำให้ประเทศไทยนั้นดูมีความทันสมัยในสายตาของชาวโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายตามแบบฉบับของตะวันตกและมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารและอีกวิธีการหนึ่งที่รัฐบาลไทยนำมาใช้นั่นก็คือ นโยบายในเรื่องของการทูตอาหาร ด้วยการเปลี่ยนเรื่องของอาหารการกินของชาวต่างชาติให้กลายเป็นสถานทูตขนาดย่อมๆรัฐบาลไทยนั้นส่งเสริมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักของชาวโลกเพื่อสร้างรายได้จากการส่งออกและการท่องเที่ยวด้วยการฝึกฝนเชฟทำอาหารจนชำนาญและส่งออกไปเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้รู้จักอาหารไทย และในปี 2002 นั้น รัฐบาลไทยได้ตัดสินใจยกระดับการทูตด้านอาหารไปอีกขั้นหนึ่ง ด้วยการเปิดตัวโครงการ Global Thai Restaurant Company โดยมีเป้าหมายที่จะเปิดร้านอาหารไทยให้ได้จำนวน 3,000 แห่งทั่วโลก ขณะที่กรมส่งเสริมการส่งออกได้สร้างต้นแบบร้านอาหารไทยขึ้นมา 3 รูปแบบ ผู้ที่สนใจเปิดร้านอาหารนั้น สามารถเลือกรูปแบบร้านอาหารไทยสำเร็จรูปไปใช้ได้เลย โดยรูปแบบที่ 1 นั้นเรียกว่าร้านแบบ Elephant Jump ซึ่งเป็นร้านอาหารง่ายๆ ราคาไม่แพง อาจจะมีการดัดแปลงอาหารให้เข้ากับลิ้นคนทานได้เล็กน้อย โดยราคาของอาหารจะอยู่ที่คนละ 5-15 เหรียญสหรัฐ รูปแบบที่ 2 นั้นเรียกว่าร้านอาหารแบบ Cool Basil ซึ่งราคาต่อหัวสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย โดยอยู่ที่คนละ 15-25 เหรียญสหรัฐ และรูปแบบสุดท้ายเรียกว่าแบบ Golden Leaf ที่จะมีการตกแต่งด้วยผ้าและงานศิลปะของไทย โดยราคาต่อหัวอยู่ที่ประมาณ 25-30 เหรียญสหรัฐ และจากการสนับสนุนของโครงการนี้ครับจำนวนร้านอาหารไทยในต่างประเทศจึงเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัว จาก 5,500 แห่งเป็น 15,000 แห่ง ส่วนในสหรัฐอเมริกานั้นก็เพิ่มจาก 2,000 แห่งเป็น 5,000 แห่ง และจากเนื้อหาดังกล่าวครับ ก็ทำให้มีชาวต่างชาตินั้นมาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายเลยทีเดียว คลิปนี้เราเลยได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า เมื่อปี 2012 ฉันมีโอกาสไปทานอาหารที่ร้านอาหารไทยที่อยู่เหนือสุดของโลก ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ 78 องศาเหนือ ในลองเยเบียนสวาบาร์ซึ่งเป็นดินแดนของประเทศนอร์เวย์ และที่นั่นมีพนักงานเสิร์ฟและพ่อครัวมาจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ การทูตโดยใช้วัฒนธรรมด้านอาหารของประเทศไทย เป็นแนวคิดที่ชาญฉลาดมาก ที่สามารถผลักดันอาหารของพวกเขาให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลกได้ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ในเมืองที่ฉันเติบโต มีร้านอาหารไทยอยู่ ฉันมักจะไปรับประทานอาหารไทยที่นี่ และสั่งเมนูแบบสุ่ม ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกเพลิดเพลินในการรับประทานอาหาร ฉันไปบ่อยจนเริ่มรู้จักกับเจ้าของร้าน และฉันให้เขาสอนวิธีการกินอาหารไทยที่ถูกต้อง รวมถึงขอทดลองเมนูใหม่ๆของทางร้านอยู่เสมอ สิ่งนี้ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉันมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ มีร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองที่เป็นบ้านเกิดของฉัน และมีอีกร้านอยู่ที่เมืองใกล้กัน ฉันสงสัยมานานแล้วว่าทำไมการตกแต่งภายในและเมนูของพวกเขาถึงมีความคล้ายกันมาก แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า ทั้งหมดนั้นเป็นโปรแกรมที่ทางรัฐบาลไทยเป็นผู้สนับสนุน คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดตามตรงจากสิ่งที่ประเทศไทยได้ทำนั้น ฉันไม่เห็นผู้ที่เสียเปรียบจากเรื่องนี้ เพราะอาหารของพวกเขาเป็นอาหารที่ดีที่สุด ที่ส่งต่อไปยังผู้คนทั่วโลก และสิ่งนี้มันทำให้คนจากประเทศต่างๆนั้น อยากไปท่องเที่ยวและเยี่ยมชมประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของอาหารอย่างประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ด้วยความสัตย์จริง ฉันรู้สึกชื่นชมต่อประเทศไทยในเรื่องของการสนับสนุนด้านอาหาร ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันหวังเหลือเกินว่าจะมีร้านอาหารไทยมาตั้งอยู่ในรัศมี 50 ไมล์จากบ้านของฉัน ฉันไม่เคยทานอาหารไทยมาก่อน จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัย แล้วฉันหวังว่าพวกเขาจะขยายร้านอาหารไทยให้แพร่หลายในนิวเม็กซิโก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า ฉันมีโอกาสได้ทานอาหารไทยครั้งแรกตอนอายุ 19 ปี และได้ทานที่ประเทศไทย อาหารของพวกเขานั้นมีรสชาติที่ยอดเยี่ยมและมีความหลากหลาย รวมถึงมีเอกลักษณ์ตามภูมิภาคของพวกเขา และมีการผสมผสานกับวัฒนธรรมอาหารจากชาติอื่นๆได้อย่างลงตัว คอมเมนต์ต่อมาครับ ในฐานะชาวอินโดนีเซีย ฉันอยากให้รัฐบาลของเราทำเหมือนรัฐบาลของประเทศไทย อาหารของพวกเรานั้นมีเมนูที่ขึ้นชื่อมากมาย ซึ่งมาถึงเวลาแล้วที่ทั่วโลกนั้นจะได้รู้ว่าประเทศอินโดนีเซีย มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างนอกจากบาหลี คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ประสบการณ์การทานอาหารไทยครั้งแรกของฉัน เกิดขึ้นที่ร้านอาหารไทยที่มีเพียงแห่งเดียวในโรดไอแลนด์ในช่วงปี 1988 รสชาติของอาหารเป็นอะไรที่น่าทึ่งสำหรับฉันมาก มันได้เปลี่ยนชีวิตของฉันไปอย่างแท้จริง ฉันเรียนรู้ที่จะฝึกพูดและอ่านภาษาไทย รวมถึงศึกษาหลักคำสอนของศาสนาพุทธ และไปทำงานที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ร้านอาหารไทยร้านโปรดของฉันนั้น มีเจ้าของร้านเป็นชายสูงวัยชาวไทยที่น่ารักที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมา ฉันและภรรยามักจะเรียกเขาว่าคุณปู่คนไทย ซึ่งฉันรู้สึกขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณอาหารที่ยอดเยี่ยม และขอบคุณคุณปู่ที่ยอดเยี่ยมท่านนี้ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดในการทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักอาหารไทย ที่ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ซึ่งในประเทศสวีเดน มักจะเรียกร้านอาหารเอเชียที่นอกเหนือจากร้านซูชิว่าร้านอาหารไทย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ร้านอาหารไทยก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากจะส่งจดหมายถึงรัฐบาลของไทยโดยตรง เพื่อเรียกร้องให้พวกเขานั้นทำให้ร้านอาหารไทยที่ฉันชื่นชอบกลับมาเปิดอีกครั้ง ฉันรู้สึกเสียใจมากที่พวกเขาปิดตัวลง คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้หลังจากได้อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย อย่างแรกก็คือ ฉันคิดว่าผัดไทยนั้นไม่ใช่อาหารประจำชาติของประเทศไทยอย่างแน่นอน ต่อมาก็คือในเรื่องของร้านอาหารไทย ซึ่งร้านอาหารไทยที่สหรัฐอเมริกานั้น เทียบไม่ได้เลยกับอาหารที่ฉันได้ทานที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ การดำเนินงานด้านอาหารของประเทศไทยนั้นได้ผล ฉันมีความคิดที่จะไปเที่ยวแบบ backpack ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และฉันตัดสินใจเลือกประเทศไทย เพราะฉันมีความคุ้นเคยกับอาหารไทยที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ เรื่องของอาหารไทยนั้นไม่ได้เป็นที่แปลกใจเฉพาะกับประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอน เพราะในประเทศออสเตรเลีย อาหารไทยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอาหารประจำชาติอย่างไม่เป็นทางการของที่นี่เช่นกัน และมันก็เป็นแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้คอมเมนต์ครับว่า อาหารของประเทศไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดในโลก ฉันมีโอกาสเดินทางไปกว่า 45 ประเทศ และไปที่ประเทศไทยไม่น้อยกว่า 4 ครั้ง ฉันคิดว่าการที่ร้านอาหารไทยนั้นมีอยู่ทุกที่ เนื่องจากเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนโดยส่วนใหญ่ และเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ดีในการผลักดันด้านนี้ เพราะรัฐบาลของเกาหลีใต้ก็ทำเช่นเดียวกัน พวกเขาส่งเสริมและลงทุนในเรื่องของวัฒนธรรมทางดนตรี ละครและก็ภาพยนตร์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเป็นคนอเมริกันที่ชื่นชอบอาหารไทยมาก ฉันชื่นชอบเมนูผัดขี้เมาเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นเมนูยอดเยี่ยมเหมาะที่จะรับประทานในช่วงฤดูหนาวที่มินนิโซตา หรือไม่ก็ทานหลังจากที่กลับมาจากการเที่ยวกลางคืน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันจำความรู้สึกหลังจากที่ทานผัดไทยครั้งแรกได้ ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่าพวกเขานั้นใส่อะไรลงไปในผัดไทย จนทำให้ฉันติดใจในรสชาติของมัน ฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทย 3 ครั้งแล้ว และแทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยทำงานอย่างชาญฉลาดในการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยวิธีการทูตด้านอาหาร ฉันหวังว่าประเทศของเรานั้นจะนำสิ่งนี้ไปปรับใช้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ อาหารไทยเป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันจะคิดออกมาได้ ฉันชอบรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทุกๆเมนู และฉันมักจะไปทานอาหารที่ร้านอาหารไทยแถวบ้านของฉันอยู่เสมอ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันเกิดและเติบโตในฮาวาย ที่ซึ่งอาหารเอเชียเป็นที่นิยมมาโดยตลอด ในเมืองที่มีประชากรกว่า 100,000 คนของฉัน มีร้านอาหารญี่ปุ่น จีนและเกาหลีอยู่มากมายที่เปิดมาหลายสิบปี แต่หลังจากช่วงปี 2000 เป็นต้นมา ก็ได้มีร้านอาหารไทยมาเปิดที่นี่ ซึ่งทำให้ฉันได้ลองรสชาติที่แปลกใหม่และน่าสนใจ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันอาศัยอยู่ในโคโลราโด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลและประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพด้านเกษตร และในเมืองเล็กๆที่ฉันอาศัยอยู่มีประชากรไม่ถึง 1,000 คน ซึ่งมีร้านอาหารอยู่ 2 ร้าน ร้านหนึ่งนั้นเป็นร้านพิซซ่า ส่วนอีกร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารไทย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลสำหรับฉัน ฉันมักจะรับประทานอาหารที่ร้านอาหารไทยอยู่เสมอ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมร้านอาหารไทยถึงได้มาอยู่ที่นี่ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่า ฉันมีความสุขมากที่ประเทศไทยได้ทำสิ่งนี้ ฉันรักอาหารไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีอาหารของประเทศไหนที่ทำได้ดีมากไปกว่าอาหารไทย อาหารไทยนั้นมีรสชาติและรสสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณคงไม่สามารถหาอาหารอื่นใดที่มีรสหวาน เปรี้ยว เผ็ด กลมกล่อม และกรุบกรอบได้จากเมนูเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันสงสัยจริงๆว่าทำไมร้านอาหารไทยถึงเป็นร้านอาหารเอเชียที่พบได้บ่อยที่สุดในประเทศสวีเดน ที่นี่เรามีคนไทยอยู่ไม่มาก แต่เราสามารถหาร้านอาหารไทยได้ง่ายกว่าการหาร้านอาหารญี่ปุ่น จีน หรืออินเดีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันได้ว่า วิธีการนี้ของประเทศไทยได้ผล เพราะร้านอาหารไทยทุกร้านที่ฉันเคยกิน ตั้งแต่ประเทศเนเธอร์แลนด์เรื่อยไปจนถึงเท็กซัสและแคลิฟอร์เนีย ต่างก็มีอาหารที่อร่อย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า มีร้านอาหารไทย2ร้านห่างจากบ้านฉันไม่เกิน2ไมล์ สิ่งนี้มันทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ เพราะละแวกบ้านของฉันนั้นมีคนไทยอยู่เพียงไม่กี่คน คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งนี้ช่วยคลายข้อสงสัยของฉันที่มีมาตลอดว่าทำไมเมืองเล็กๆที่ฉันอาศัยอยู่นั้น ถึงมีร้านอาหารไทยอยู่ถึง5ร้านด้วยกัน ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันชอบอาหารไทย มีร้านอาหารไทยอยู่ห่างจากบ้านของฉันไปประมาณ5ไมล์และฉันรู้สึกคุ้มค่ากับการที่จะขับรถไปกินอาหารไทยที่นั่น ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ครับว่า เรื่องของอาหารไทยเป็นอะไรที่ทำให้ฉันแปลกใจเช่นกัน ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเมืองที่ฉันอาศัยอยู่ไม่ใช่เมืองใหญ่แต่อย่างใด แต่กลับมีร้านอาหารไทยอยู่ประมาณ3แห่ง ที่อยู่ในระยะที่สามารถเดินไปได้อย่างสะดวก และก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ แม้แต่เมืองกีลูนาที่ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศสวีเดน ซึ่งมีประชากรประมาณ 10,000 คน ก็ยังมีร้านอาหารไทยอยู่เช่นกัน ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขานั้นได้เห็นคลิปใน YouTube ในหัวข้อที่ว่าทำไมแทบทุกเมืองในสหรัฐอเมริกาถึงมีร้านอาหารไทย ที่เราได้แปลและก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ